พลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงความคืบหน้าในการสอบปากคำนายสมชายเวโรจน์พิพัฒน์เสี่ยนักธุรกิจอะไหล่รถยนต์ที่ก่อเหตุขับรถยนต์เบนซ์ชนเข้ากับรถยนต์ของรองผู้กำกับการสอบสวนกองกำกับการ2กองปราบปรามเสียชีวิตคาที่และยังส่งผลให้ภรรยาได้รับบาดเจ็บสาหัสก่อนที่จะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลส่วนลูกสาววัย 16 ปีค่ะได้รับบาดเจ็บว่าเบื้องต้นได้แจ้งข้อหาแก่นายสมชายทั้งสิ้น 5 ข้อหาเช่นข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและข้อหาขับรถขณะมึนเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยผู้ต้องหายอมรับว่าดื่มสุราจนมึนเมาจริงค่ะพร้อมให้การยอมรับ 3 ข้อหาและปฏิเสธ 2 ข้อหาคือปฏิเสธข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพยายามฆ่าส่วนการคัดค้านการประกันตัวอยู่ที่พนักงานสอบสวนทำคดีปล่อยตัวผู้ต้องหาค่ะ